161เข้ามาสวยครับผม120เข้ามาก้อนโตมาช็อตนี้ super mega 785นะครับผมนี่ครับผม บอกเลยโอ้โห8หมุนฟรีโอ้โหไหลยาวๆกับ bet หลักสิบ สวัสดีครับผมอยู่ที่เกม Battleground Royale นะครับผมวันนี้ทุนมาหลักร้อยอีกแล้วนะครับผมใส่ bet หลักสิบเหมือนเดิมนะครับผม มาดูกันนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผมแต่บอกเลยว่า เกมที่ผมแนะนำนะคัดสรรมาแล้วนะครับผมไปดูกันช็อตนี้ยังไง วายมาช็อตนี้นี่ไงครับผมไหลต่อไหม ไหลต่อมาดอกนี้ยังไงไหลต่อไหมช็อตนี้ขึ้นมาวาย3ตัวดอกนี้นี่ครับผม bet หลักสิบ6 9มาครับผมบอกเลยโอ้โคตรดีนะครับผม ตอนนี้นะผมการหมุนฟรีเหลืออีก4ครั้งนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะช็อตนี้ ยังไงขอมาดอกนี้อุ้ย285ครับผม ไหลมาช็อตนี้ยังไงขึ้นมา16ไหลต่อช็อตนี้ขึ้นมา67ยังไง ไปต่อโอ้ย100 บาทบอกแล้วแบบ ไหลสวยๆครับผมบอกเลยว่าเกมตอนนี้นะผมบอกเลยว่าโอ้โห Battleground Royale นะครับผมมาแรงจริงนะครับผมบอกเลยว่าการันตีจริงๆนะฮะดูฮะใส่ bet หลักสิบนะครับผมเข้า free spin ไหลรั่วๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะการหมุนฟรีนะครับผมเหลืออีก1ครั้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะได้มาอะไรช็อตนี้ยังไง ไหลมาวายมาช็อตนี้ สวยครับผม142ไหลช็อตนี้ นี่ครับผมครั้งสุดท้ายยังไม่หมดแต่ไหลให้สวยๆครับผมดูที่ครับผมนี่ไหลไม่หยุดครับผม166มา161เข้ามาสวยครับผม120เข้ามาก้อนโตมาช็อตนี้ super
PP9 เกมเว็บดีมีคุณภาพที่PP9 เกมใจจริงใจชัวร์เป็นล้านที่PP9 เกมระบบเรามาตรฐานที่ PP9 เกม PP9 เกม
mega 785นะครับผมนี่ครับผม บอกเลยโอ้โห8หมุนฟรีโอ้โหไหลยาวๆกับ bet หลักสิบนะครับผมนี่ครับผมจากทุนแค่หลักร้อยเท่านั้นตอนนี้บวกเป็นหลักพันแล้วนะครับผม ตอนนี้ใส่ bet อยู่ที่ bet 50นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะแต่ที่สำคัญนะครับผมสูตรเดิมนะผมใครทุนน้อยอยากแตกร้อยเปิดทำไงนะผมสูตรปั้น bet นะครับผมก็ขยับปรับ bet ไปนะครับผมบอกว่า ของจริงนะครับผมจ่าใจร้อนนะครับผม มาดูวายดอกนี้330 ไหลต่อดอกนี้อีกโอ้โห287ไหลดอกนี้240นี่ผมไหลรัวๆไหลรัวๆครับผมนี่ครับผมไหลต่อดอกนี้860ไหล112เข้ามาสวยครับผมติดคูณอยู่โอ้โหดอกนี้ไหลต่อโอ้โห ไหล รัวๆผมนับไม่ถ้วนจริงๆนะเดี๋ยวมาดูก้อนโตของเรานะผมว่าจะได้มาเท่าไหร่นะครับผมเมื่อกี้บวกอยู่ 2,000 ตอนนี้ ไล่มาขึ้นมาเป็น 7,000 แล้ว 8,000 แล้วนะครับมีขึ้นมาอีกโอ้โห 1,500 ครับผม Battleground Royale เขาจัดให้จริงๆนะผมโอ้นี่ดูจอดนี้โอ้โหอีก 1,800 โอ้โหตอนนี้บวกเป็น 12,000 แล้วนะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม